สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง เข้าป่าอีกแล้วจ้ะ อันนี้เห็ดเผิ้งเฮามีหลายชนิดคักเด้อพี่น้อง ชนิดหัวส้ม ดอกอ่อนๆ จังซี่ โอ้ย โอ้ย ตายแล้วหัวหลุด แกงแซ่บๆ เด้อจ้ะ เนี่ย ถ้าเฮาตัดไปแล้วเพิ่นสิเป็นออก นี่จ้ะ ขนาดมาทุกมื้อเด้อพี่น้อง เฮาจะตัดเอาแต่ดอก เห็ดดอกหัวส้มนี่จ้ะ ขาเพิ่นจะเป็นแบบนี้จ้ะ เฮาจะบ่เอา อุ้ย เห็ดอีหยังคือเห็ดละโงกแท้พี่น้อง พุ้นน่ะจ้ะ เฒ่าหมด ขนาดเฮามาส่องทุกมื้อเด้อจ้ะ เห็ดอะไรเนี่ย คือกันกับเห็ดปวกบ้านเฮาเนาะจ้ะ กินบ่เป็นนะพี่น้อง บ่เคยกิน ย้านเบื่อ เบิ่งแหน่จ้ะ เฒ่าหมดเลย เฒ่าเบิดเลย ขาก็มีแต่หนอนจ้ะ เฒ่าหมดเลย อันนี้คือเห็ดละงากนะคะ เห็ดเบื่อจ้ะ รู้สึกว่าจะแก่ โอ้ บ่แก่จ้ะ เอาได้อยู่ เห็ดหัวส้ม นั่นนะจ้ะ ขาแหม แขนอันตันอยู่ กำลังเกิดจ้ะ ปกติเห็ดหัวส้มนี่สิเกิดก่อนเห็ดผึ้งหวานนะจ้ะพี่น้อง ถ้าฝนตกดีอะ นี่ดอกหนึ่ง ไม่มีหนอนเลยค่ะ พู้นเห็ดผึ้งหวานเฮาดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะ เป็นหมู่เลยพี่น้อง เห็ดอันนี้เกิดเป็นหมู่คักนะ นี่จ้ะ อุ้ย สวยมากเลย พู้นน่ะ ไม่มีหนอนเลย สวยงามขนาดจ้ะ ตาฮักตะมุตะมิจ้ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง เป็นหมู่เลยเด้จ้ะ เบิ่งนี่ เบิ่งแน่ อุปุอิปิ ตะมุตะมิ มีดอกอ่อนนำเด้อจ้ะ หลุดไปแล้ว นี่จ้ะ อันนี้เพิ่นขึ้นราแล้วจ้ะ ฝนตกหลาย ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ ขึ้นรา อันนี้น้อยๆ เอาก่อน เอาเหมือนกัน นี่จ้ะ ถ้าบ่เสียเฮาสิได้หกดอกแล้วจ้ะ กลุ่มนี้พี่น้อง ตะมุตะมิ จ้า <coughs> เช้านี้ก็ไปเฮ็ดงานถังหนึ่งจ้ะพี่น้อง แค่นี้พอแล้ว ไปเฮ็ดงานก่อนจ้า ล้างแล้ว แล้วเฮาก็สิมาผ่าครึ่งแล้วก็เอาไปลวกจ้ะ ลวกเก็บไว้กินหน้าหนาว อันนี้เห็ดรวมมิตรเด้อจ้ะมื้อนี้พี่น้อง เห็ดหัวส้ม เห็ดผึ้งหวาน บ้านเฮาก็เห็ดหัวส้มก็คือ เห็ดเผิ้งข้าว เห็ดเผิ้งนกยูง เห็ดเผิ้งสาดนะพี่น้อง ก็สิประมาณนั่นแหละ อันนี้เห็ดน้ำหมากกำลังเกิดจ้ะ งามๆ ได้มาสองสามดอกจ้ะ